สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่ร้านขายน้ำรากบัวนะคะ คนจีนแต้จิ๋วเขาเรียกกันว่าหน่อยเก๋าจุ้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เราจะไปดูกันเลยว่าเขาทำน้ำรากบัวกันยังไง แล้วสามารถจะประกอบเป็นอาชีพ ซึ่งทำรายได้ได้ดีพอสมควรทีเดียวละค่ะ
รากบัวที่ใช้นะคะก็คือรากบัวหลวง ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองสีนะคะ ได้แก่สีคล้ายๆกับสีของเปลือกไข่ไก่นี่แหละค่ะ และอีกสีหนึ่งก็คือสีม่วง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วก็มีหม้อ มีเตา มีมีดนะคะ ส่วนวัตถุดิบนั้นก็มีรากบัว แล้วก็กล้วยหอมอ่อน น้ำตาลทรายค่ะ น้ำรากบัวนี้มีวิธีการทำสูตรชาวจีนโบราณนะคะ ก็นำเอารากบัวนี้มาล้างให้สะอาด แล้วก็ตัดหัวท้ายออก นำมาทุบนะคะ หรือจะบุบพอแค่แตกก็ได้ แล้วใส่ลงไปในหม้อประมาณสักครึ่งหม้อ เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยหอมอ่อนนะคะ กล้วยหอมนี้ก็ใส่ลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งของจำนวนรากบัวละค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเกือบเต็มหม้อ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จึงตักเอาแต่น้ำรากบัวร้อนๆนะคะ มาราดลงไปในหม้อที่ใส่น้ำตาลทรายเตรียมเอาไว้ แล้วคนให้ละลาย ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะอยากให้มีรสหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะ พอเสร็จแล้วก็นำออกมากรองอีกครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้น้ำรากบัวพร้อมดื่ม แก้กระหาย แล้วก็ยังนำออกขายได้ราคาดีอีกด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการลงทุนนี้ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ อาชีพขายน้ำรากบัวเป็นอาชีพหนึ่งที่มีรายได้พอสมควร สามารถทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ ราคาขายทั่วไปนี่เขาก็ขายกันแก้วละ สาม บาท ถ้าใส่ถุงนะ ถุงเล็กก็จะ ห้า บาท ถุงใหญ่ก็จะ สิบ บาท แล้วก็จะได้กำไรประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนค่ะ
ผู้ชมคะน้ำรากบัวเนี่ยนะคะหรือหน่อยเก๋าจุ้ยเนี่ยเราสามารถที่จะดื่มได้แบบทั้งชนิดร้อนนะคะอุ่นๆแบบที่เรนดื่มอยู่เนี่ยแล้วก็แบบชนิดเย็นด้วย แล้วก็มีสรรพคุณในการแก้โรคได้นะคะ เดี๋ยวถามเจ้าของร้านสักนิดหนึ่งแก้อะไรได้บ้างคะเนี่ย
แก้ร้อนใน แก้เจ็บคอ
เหรอคะแต่ว่าจริงๆแล้วพอดื่มเข้าไปนี่ชื่นใจมากเลยนะคะ ร้านนี้ก็อยู่ตรงปากคลองตลาดค่ะ ปากซอยเอ็มพายเก่านะคะ ถ้าคุณสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการทำน้ำหน่อยเก๋าจุ้ยหรือน้ำรากบัวนี่ขอมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ